ก็ได้ เพราะว่าเฮาบ่ได้เร่งพุยเพราะว่าอันไห้นี่นะมันอันนั้นทุกคน มันอันมันฝุ่นหลายอยู่แล้วนะนี่ บางพ่อใหญ่เกี่ยวมันมีแมงมันแมงเม่นได้ ของแถวนี่นะไก่กินจนสิเบิด อืมเราจะก็ขอเวลาถ่ายคลิปจักน้อยหนึ่งเนาะทุกคนเพราะว่ามันแดดแห้งนะถ่ายแล้วเลยจะเอาโทรศัพท์ขึ้นไปไว้เทียงนะทุกคนมันแดดอุณหภูมิมันร้อนแห้งอย่างโทรศัพท์ระเบิด แล้วก็เลยถ่ายสักก่อนเนาะ ถ่ายคลิปสักก่อนนะทุกคน เกี่ยวข่าวเขาเองคันทำไปเกี่ยวข่าวรับจ้างมายืนถ่ายนี่เขาด่าหัวเขาแหละ เกี่ยวข่าวสี่สบีเอาเด็กน้อย ว่าจะให้แม่น่าเอาจ้างแม่น่าเอาใหายแล้วบ่ไว้เราอะ <laughs> เจ้าหน่อยบักนายขี่เจ้าหน่อยบักน้อยขี่ <laughs> คันเอาอันอันพาเขาเล่นก็ใครยุยันยากตอนเขาขี่เห็นแล้ว
เออ เจ้าก็ไปเอาเด็กน้อยว่ามันน้อยเราอะค่อย เขาสิติดอยู่คนว่าเขาต้องเกี่ยวเขาได้คนว่า
<laughs> เจ้าหน่อยบักนายเบียร์สิยุ้มหัวเรา บ่ยุ้มดอกเนาะบ่ลึกเนาะ
โอ้ย นี่นะมันยังลืมมันจากมือนำมันน่ะ
ฮะ แน่
มันเบียลืม
ให้เราเอาอยู่เที่ยงแหละมันจังบ่ได้
มันลืมไว้เด้อมันน่ะเบีย
อืม โอ้เคยโตยายออกแน่ กองเข่านะ มันจังแหงไว้ กองยายๆชี้ยายๆเนี่ยเด้ออย่ากองโฮมกัน
น้อย
บ่ต้องใส่ลายดอกใส่สามผ่อนก็พอว่าแล้วจังเหาะหวบสิกันมัดเอาให้มันแห้งไว้หั่นดิ กระโคกกับพ่อเกี่ยวเลยค่ะมื้อนี้เราปิดถั่วดินซะก่อน เราจ้างอันพอเราช่วยก้นได้ยังบ่ได้ปิด
ดินไปยังบ่แล้วบ่
ยัง เพราะมันก้นเนี้ย ดินคือดินเฮาหั่นแหละ ดินดำดินแข็งคือของเฮาหั่นแหละ ก้นเนี้ย แดด อันนั้นแดดมีลมนั่นบ่เป็นหยังถ้าแดดอ้าวๆแล้วฝนสิตก พาบอกมาเบียลงไปรอบุญอยู่บ่
โอ้
มันให้อุ้มอยู่
มันบ่ได้อู้
แน่
เป็นอย่างมันบ่ได้อู้ ไปอย่างเดียว
อืมแล่นเลยเนาะตื่นเต้น เห็นคนหลายเห็นนั่นเห็นนี่บ่
ไปปล่อยจะได้ดื้อกินไว้อย่างนั้น
มีหมู่เยอะ
เด็กน้อยหลายอะไรบ่โอ้คนมันหลายโพด
คนลายพวกผมเป็นตะเหลนดอก เพื่อนคืองานบ้านมันหาดนะพอดีเหลน
คนหลายเลย เด็กน้อยมันหลายมันจะถึก
คืองานมันหาดนะพอดีเหลนมันมีคน มีเด็กน้อยดีใช่เลยเด้อ
คนเด็กน้อยมันหลายมันเขาโคมเต็งแหลนนะนะ
มาแต่ใส่แต่ยาเนาะ
เออ
หมองมันงามมันก็สูงได้อันที่จริงเขาเนี่ยเดียวกัน
ลงไปคลองได้แพงแต่ ลงไปแป๊บเดียวหมดเชียร์แสน
เอ้าคงเราเราไปนั่งกินดิช้าง
เบียร์ปองน้อยปองสหา
แล้วนั่งกิน
ปองใหญ่ปองสามสิบ
แล้วนั่งกินข้าวก็สองคนน่ะ
อุ้ย เราแพงเนาะ
สองคนน่ะแล้วนั่งกินน่ะเบิดสามแสนแล้วก็ค่ารถสามน้ำมันรถสามแสนเราอ่ะ
ไปนั่งแป๊บเดียวหมด
บ่ทันละเฮ็ดหยังซ้ำเราเบิดหกแสน
สี่ห้าแสนแล้วห้วยว่ะ ขึ้นเงินไปกินเฮือนพุ่นว่ะ
นี่สิบ่แพง
ไปกินเฮือนสิเตียน
แพงเบิดผู้อย่าง คือว่าปีหน้าก็จะสิมาจัดอยู่บ้านเฮาพ่องานแข่งเรือบ่จัดอยู่บ้านหาด
อืม
จัดบ้านหาดเนี่ยปีได้มีปัญหากัน บ่ลงรอยกัน จนค่ำจนมืดยังยังอันแข่งเรือบ่แล้วอยู่จกฉลากเอาบัดนี้ จกฉลากผัดหม้อหมอเก่งผัดบ่ได้บัดหม้อหมอบ่หมออันพายบ่เก่งบ่ได้ที่หนึ่ง <laughs> บ่ยอมกันว่านี่นะของเขาเจ้าลงกันได้พวกเสียน่ะ
เขาหลินเงินกัน
พวกเสียเฮียเขาลงเขาเล่นเงินบัดนี้เขาบ่ยอมสิตีกันบาดนี้ได้ยินไอ้อื่นว่า มาม่วนแล้วอ่ะบัดนี้เมืองเขาสิมาจัดอยู่บ้านคันธจารย์ผู้ที่เขาสิฉลองท่าเลยเราอ่ะ ฉลองท่ากันเกลื่อนเลย
ร้อนกันเจือนเลย
เออ
ที่มา
จะเมืองเขาได้ว่า
ของ บ้านเงินเขาว่าเงินเขา
เขาลงมันบ่ยุติธรรมมันจกฉลากเอาดิมันเละแข่งบ่แล้ว
เห็นตรงนี้เรา
มันข้ามก่อน ยกฉลากบัดนี้หมอหมอได้เขาบ่ได้แบบนี้หมอบ่ได้ที่หนึ่งก็ได้ที่หนึ่ง เอาอะ
เงินเดียวแขกสองมือยังบ่แล้ว
เออจะเขาแข่งอะไรไง โอ้ยนี่ได้เสียเนาะ ลงเงินที่ว่าว่าเจ้า
เออ ใครก็ว่าบ่ได้นี่ เขาเขาไม่ใช่ว่าเรื่องพนันนี่
เออ เขายังยอมแล้วบาทนี้จบสลากเอาขอพอดีลงเรือลำนี้อ่าลำนี้พอได้ที่หนึ่งผมจะเสียเงินแล้ว ยอมที่ ตีกัน
โอ้ยมันเป็นแต่ปีกายปีกายเป็นคือกัน
อืมเงินดีใจเขาก็ไม่ไปเนาะ ไปเขาก็บ่หูยังนะเขาบ่ได้อยู่จนงานจบ นี่แต่ไอ้อื่นว่าฟัง สองปีแล้วเราอะ
รู้จักอิสวันน่ะคอยไปบ่ทันซ้ำแล้วแล้ว
งานแข่งเฮือนะ
สี่โมงแล้ว
เขาปล่อยไว้ปะ
สี่โมงเป็นเป็นโมงเลย
ปล่อยมาเรื่อยๆเนาะ
อืมสี่โมงมันแล้ว
เขากำหนดเวลาได้เขา
มอบพัน
กำหนดเวลาได้ อันนี้มันแค่น้อยเดียวจะขับรถมือก็แข่งมาแล้วตัวนี้ยกสลาก เขาก็บ่จะผ่าได้แบบนี้มอบรางวัลลงที่แต่นะเขาก็บ่จะผ่าเขาจะก็อยากเมื่อดิ เขาก็อยากเมื่อ ที่สลากเอ้าแบบ ยกสลากคนนี้แหละจะดวงแล้ววันนี้เนาะ
มันก็บ่ได้พักและบ่ได้เฮ็ดอีหยังเนาะตกสลาก
ต้องแข่งมาแล้วเด้ มันข้าม โทรศัพท์กัน ผัก ถ้าตัวได้ไข่ใหม่ แดดสุดยอดเลย
พักนี่เห็นมันพักห่าง
ทุกคนเลย จะเอาโทรศัพท์ไปขึ้นไปไหวแล้วเพราะว่ามันแดดแห้งนะยันโทรศัพท์ระเบิดต้องทุกคนตอนนี้จังไม่จักองศา ก็เกี่ยวเข่าดอเลยทุกคนมื้อนี้ก็ได้เนาะมื้อแรงจังหวะกันใหม่ด้วยทุกคนก็ยังบ่ทันแล้วให้หนึ่งเพราะว่าให้นี่มันให้ใหญ่ มองหน้าแบบใช่คือซับกันลายเถอะนะ คือซับกันมองนี้เนาะ เขามันโพ่งไปแล้วเนาะ นี่เขาโพ่งไปมา
ได้
เลย
อืมก็จังว่าดู
ว่านนั่นแหละ
โอเคพี่น้อยเดี๋ยวฉันจะขอตัวโทรศัพท์ขึ้นไปก่อนเด้อทุกคนเด้อสำหรับคลิปนี้ฉันจะขอตัวไว้สนิทไปก่อนนะคะ
เออ
ทุกคน
เอาข้าวใส่มาหว่าน
สำหรับเกมเกี่ยวข่าวก็ยังหมดแล้วดอกทุกคนเพราะว่ามันแดดแห้งเนาะฉันจิวกับสิเอาโทรศัพท์ไปไว้อยู่ช่วงเที่ยงเนาะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยทุกคนเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวจิ๋วคลิปต่อไปเด้อค่ะ ทุกคนค่ะบ๊ายบาย โทรศัพท์ไปไว้